I found you here right beside me, saying all the things you'd never done. There's not much time and less to say. Oh, please, just come away. You could be my lady, and we'll walk the streets for no reason, maybe. Just till you see you won't be so lonely. When you're with me, you won't ever be so lonely.
สวัสดีจ้า เห็นแต่งตัวงามสีเนี่ย ไปเที่ยวเตะบอนอน แต่งตัวนอน <laughs> วันนี้นะคะกสิมาบอกว่ามันมีของใส่ดีวิลืมพูดภาษาไทย
ภาษาไทย
อันนี้นะคะก็จะมาบอกว่า <laughs> แป้งมันดีแห้ง เห็นหน้าในนี้นะคะ ปกติใช้แป้งนะคะ แป้งมันแป้งเย็นนะคะ แต่ว่าก็มีพี่เขามาแนะนำนะคะ ว่าแป้งอันนี้ดีจริงนะคะ คืออันนี้ต้องทำมืออย่างนี้ด้วย พวกกันนะแม่ เออ นี่ นี่นะคะ เป็นแป้งของ Lachule นะคะ เป็นแป้งนาโนชวัสนิเกอร์ ถุย เป็นแป้งนาโนนะคะ <laughs> เป็นแป้งนาโนนะคะ มันจะเป็นผิวเนียนละเอียดเรียบเนียนนะคะ อย่าง อย่างนี้นะคะ เหมือนที่มิวใช้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำก่อนที่จะลงแป้งตัวนี้นะคะ คือ บี บี ตัวนี้ หาซื้อไม่ได้นะคะ อยากได้ต้องขอ เอาไม่ใช่ ตัวนี้นะคะ มันเป็นขนาดทดลองนะคะ แต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้และดีกว่านี้และ perfect กว่านี้อยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงติดต่อพวกเราขึ้นมาได้นะคะ คือใช้แล้วมันจะเนียนจริงๆ คือพวกนี้จะเป็นพวกเนื้อนาโนนะคะ นาโนไซสเนเกอร์
เนียนเนียนเหมือนอะไร
เอาไม่ใช่
เนียนเหมือนอะไร
เนียน
เนียนเหมือนเงา
เนี่ยเหมือนง่ามนิ้ว <laughs> เนี่ยเหมือนง่ามนิ้วนะคะ ใช้ปุ๊บเหมือนง่ามนิ้วเห็นไหม
ใช้ปุ๊บเหมือนง่ามนิ้วเห็นไหม
พาทราบสิง่ามนิ้ว เห็นไหม มันเนียนเหมือนง่ามนิ้วค่ะ ทุกคนคะต้องเชื่อนะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือว่ามันเป็น บี บี นี่ bb cream นี่ต้องเทสมือสิเด้ มันคือบ่โฟกัส เทสมือสิเด้นะเทสมือสิ เออ เขาเห็ดกันก็เลยเห็ดน้ำมันนะจะคือกันว่ามันเป็นอีหยังได้สิบอกว่ามันใส่ดีอีหลี อันนี้มันเป็นหลอดขนาดทดลอง เพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อขนาดใหญ่ พี่เขาเย่เขาให้มาเนาะก็เลยลองมาใส่เบิ่งหนามันก็ดีดีหนานี่ เนียนคืองามนิ้วนี่ละนี่ขาวคืองามนิ้วนี่ละ <laughs> ใส่ดีดีเด้อลองเบิ่งนะ เดี๋ยวจังใดเนี่ยสิบอกราคาบอกอีหยังจังใดรายละเอียดนี่เบิ่งข้างล่างเด้อจังใดสิบอกไว้นะจ๊ะสำหรับติดติดต่อมาได้เด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า